8,510 กิโลเมตรนะครับ ประหยัดไปได้หลายแสนบาทกับ All New GLC 350e AMG Dynamic คันนี้เลยนะครับ เลขไมล์น้อยมากไปแค่ 8,510 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับ PHEV นะครับ วิ่งได้ไกลถึง 120 กิโลเมตรนะครับ มาจากตัวเครื่องยนต์นะครับ เบนซินนะครับ 2,000 cc เทอร์โบ 204 แรงม้า บวกมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 136 แรงม้า รวมกัน 313 แรงม้านะครับ แบตเตอรี่ความจุที่ 31 กิโลวัตต์นะครับทำให้วิ่งโดยไฟฟ้านะครับได้ความเร็วสูงสุด 140 กิโลเมตร ระยะทาง 120 กิโลเมตรนะครับ นึกดูนะครับว่าใครใช้รถวันละไม่เกิน 100 โลครับแทบไม่ต้องใช้น้ำมันได้เลยนะครับ คิดดูนะครับว่าจะประหยัดแค่ไหนแล้วก็สะดวกสบายแค่ไหนกับ SUV คันนี้นะครับ และที่สำคัญราคาเพียงแค่ 3,090,000 บาท แล้วก็กันชนครับเป็นแบบ AMG นะครับ ออปชั่นแน่นจัดเต็มเลยนะครับ ไฟหน้ามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดของ Mercedes-Benz ครับกับ Digital Light นะครับ มี Daytime Running Light ตัวโคมไฟให้เรียบร้อย ล้อมาพร้อมกับ Double Spoke Bicolor AMG นะครับขนาด 20 นิ้วนะครับ หลังคาด้านบนเป็น Panoramic Glass Roof นะครับ เปิดปิดได้ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี Side Landing Board ที่เป็นแบบอลูมิเนียมด้วย ประตูทั้ง 4 บานก็ระบบ Keyless Go ให้เรียบร้อยนะครับ ดีไซน์ไฟท้ายใหม่โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ ยังเป็นแบบ LED อยู่เรียบร้อยนะครับ กันชนด้านหลังเป็นแบบ AMG ปลายท่อคู่นะครับ แล้วก็มี Parking Sensor ทั้ง 6 จุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้ามีระบบ Hand Free Access ให้เรียบร้อยนะครับ ออปชั่นครบครันไม่มีตัดออกเลย ความจุห้องสัมภาระด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี wall charge ที่บ้านมาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ เราสามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ ตัวเบาะก็ยังสามารถพับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับการชาร์จไฟนะครับรองรับทั้งระบบ AC และก็ระบบ DC นะครับ เสียบไฟบ้านเสียบปลั๊กชาร์จได้เลย สำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับเข้าเยี่ยมชมได้ที่ www.benzk.com ได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจ GLC 350e AMG คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่ครับภายในได้แบบนี้เลยนะครับ All New GLC นะครับผมนี่เบาะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็ Two Tone ครับ Black and Red Color นะครับ เป็นหนัง Black Artico นะครับผมมี Memory Package ให้สำหรับเบาะคู่หน้านะครับ มี Heating Seats ให้สำหรับเบาะคู่หน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปรับง่ายๆนะครับเดี๋ยวนี้เขาปรับเป็นอย่างคล้ายๆกับตัว Touch Screen นะครับผมนี่เราใช้ระบบสัมผัสเอานะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับใช้ระบบ Touch Control ให้เรียบร้อยนะครับมี Paddle Shift ให้นะครับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางด้วยเช่นเดียวกัน หน้าจอฝั่งคนขับประมาณ 12.3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรวัดที่สามารถปรับตั้งค่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแสดงผลได้หลากหลายรูปแบบนะครับ หน้าจอกลางขนาดใหญ่เหมือน iPad เลย 11.9 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ MBUX 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีตัวกล้องรอบคันนะครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟ Ambient Light ปรับได้ 6 64 สีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นแอร์แบบ Two Zone นะครับ มี Finger Print นะครับ สามารถใช้ลายนิ้วมือนะครับจดจำข้อมูลของผู้ขับขี่ได้ และที่สำคัญตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ ดูสังเกตนะครับว่าจะเงียบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เขาความจุเยอะมากๆนะครับระบบรักษาความปลอดภัยนะครับมีมาให้ครบครันนะครับ ไม่น้อยหน้ารุ่น S Class เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot Assist นะครับ Lane Keeping Assist หรือว่าตัว Distance Pilot Assist Distronic ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้างหลังรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากว้างนั่งสบายนะครับค่อนข้างกว้างกว่ารุ่นเดิมนิดนึงนะครับผมตัวเบาะก็นั่งสบายนะครับเป็นวัสดุเดียวกันกับหนังด้านหน้านะครับรองรับ ISOFIX ทั้งสองฝั่งนะครับมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ช่องเสียบ USB-C มีมาให้เรียบร้อยนะครับด้านข้างก็มีม่านนะครับดึงมาเป็นระบบธรรมดานะครับผมตัวนี้สวยงามเลยแล้วเรื่องจากเบาะนะครับตัวนี้เขาดีไซน์ใหม่นะครับทำให้คนที่นั่งหลังเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดด้วยนะครับโปร่งโล่งสบายนะครับกับ All New GLC 350e AMG Dynamic คันนี้นะครับรถปี 2024 นะครับยังมี warranty ถึงเดือน 11 ปี 2027 นะครับเลขไมล์นะครับตอนนี้ 8,510 กิโลเมตรนะครับราคาสุดพิเศษที่BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 3 ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นนะครับประหยัดจากรถใหม่ไป 1 ล้านบาทเลยนะครับมาที่BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ